จะบ้าเหรอเอิญ เอิญขึ้นค่ารักษาแพงขนาดเนี้ย คนไข้ที่ไหนเขาจะมีจ่าย
ก็ถ้าใครไม่มีเงินจ่ายก็ไม่ต้องมารักษาสิจะไปง้อมันทำไมอะนัท
เอิญพูดแบบนี้ได้ไง เอิญเป็นพยาบาลนะ
ก็ใช่ไงเออเป็นพยาบาลไม่ใช่แม่ชีที่จะต้องมานั่งช่วยเหลือคนเพื่อการกุศลนะนัทอาชีพอย่างเราอ่ะมันก็ต้องกินต้องใช้นะ
แต่ที่นัดเปิดคลินิกเนี้ย เพื่อจะรักษาคนจนที่เขาไม่มีเงินนะเอิญ
ลอตเตอรี่จ้าลอตเตอรี่จ้าใบละแปดสิบบาทพรุ่งนี้รวยจ้าพรุ่งนี้รวยลอตเตอรี่จ้าลอตเตอรี่จ้า ลอตเตอรี่จ้าลอตเตอรี่จ้าพรุ่งนี้รวยจ้า ลอตเตอรี่จ้า
ป้าจ๋าป้าซื้อลอตเตอรี่หน่อยจ้ะ เอ่อมีห้าเจ็ดไหมจ๊ะป้า
แม่หนูลองดูสิว่าขายไปหมดแล้วยัง
นี่ป้าตาบอดเหรอจ๊ะ
จ้าใช่จ้า
ฉันว่าป้าลองไปรักษาดูไหมจ๊ะคลินิกที่ท้ายซอยอะจ้ะ เผื่อเขารักษาได้
โอ้ยรักษาตาน่ะมันใช้เงินเยอะถ้าป้ามีเงินน่ะป้าก็คงไม่ปล่อยให้ตาป้าบอดอย่างนี้หรอก
แต่ป้าจ๊ะหมอที่เนี่ยเขาใจดีนะแล้วแถมรักษาได้ทุกโรคด้วยนี่ฉันก็เพิ่งไปหาหมอมาจ่ายยามาให้ตั้งเยอะยังคิดแค่ห้าบาทเองนะจ๊ะป้า
จริงเหรอมีคลินิกแบบนี้ด้วยเหรอ
จริงสิจ๊ะป้าป้าลองไปดูนะ งั้นฉันไปก่อนนะจ๊ะในแผงไม่มีเลขห้าเจ็ดเลยอะจ๊ะ
จ้า
โชคดีนะจ๊ะป้า
จ้า ลอตเตอรี่จ้าลอตเตอรี่จ้า ลอตเตอรี่จ้าลอตเตอรี่จ้า
เอิญ เอิญทำอะไรของเอิญเนี่ย
ก็ จะขึ้นค่ารักษาพยาบาลไง
จะบ้าเหรอเอิญ เอิญขึ้นค่ารักษาแพงขนาดเนี้ย คนไข้ที่ไหนเขาจะมีจ่าย
ก็ถ้าใครไม่มีเงินจ่ายก็ไม่ต้องมารักษาสิจะไปง้อมันทำไมอะนัท
เอิญพูดแบบนี้ได้ไง เอิญเป็นพยาบาลนะ
ก็ใช่ไงเออเป็นพยาบาลไม่ใช่แม่ชีที่จะต้องมานั่งช่วยเหลือคนเพื่อการกุศลนะนัทอาชีพอย่างเราอ่ะมันก็ต้องกินต้องใช้นะ
แต่ที่นัดเปิดคลินิกเนี้ย เพื่อจะรักษาคนจนที่เขาไม่มีเงินนะเอิญ
โอ๊ยนัทเอิญไม่อยากจะทะเลาะกับนัทแล้วนะทะเลาะไปอ่ะนัทก็คิดไม่ได้อยู่ดีอ่ะ อุ๊ย
โอ๊ย
นี่ นี่ป้าเดินภาษาอะไรของป้าเนี่ยไม่เห็นคนหรือไง
โอ๊ย
ป้าครับป้าเย็นก่อนครับ อึ๊บ
ใช่จ้ะ ป้าขอโทษด้วยนะ ป้ามองไม่เห็น
คุณป้าตาบอดเหรอครับ
จ้ะ
เอองั้นผมขอโทษแทนแฟนผมด้วยนะครับ
นัดนัดจะไปขอโทษป้าแกทำไมอ่ะป้าแกต่างหากที่ต้องขอโทษเอิญอ่ะ
แล้วนี่คุณป้าจะไปไหนครับเนี่ย
พอดีป้าได้ยินว่ามีคลินิกหมอห้าบาทอยู่แถวนี้ แล้วเขาก็บอกว่าหมอใจดีด้วย แล้วรักษาทุกโรคห้าบาทนะจ๊ะ ป้าก็เลยอยากจะมารักษาบ้างนะจ๊ะ
งั้นคุณป้ามาถูกที่แล้วล่ะครับ ผมเองครับหมอนัดห้าบาทรักษาทุกโรค
จริงเหรอจ๊ะ
จริงครับ เดี๋ยวคุณป้าไปรักษาข้างในดีกว่านะฮะ แป๊บหนึ่งนะป้าเดี๋ยวผมหยิบไม้ให้
จ้ะ
อึ๊บ อ่ะมาครับคุณป้า เชิญด้านในครับ ค่อยๆนะครับ ยกแขนนิดนึงนะครับป้า คุณป้าจะมารักษาโรคอะไรครับ
ป้าอยากกลับมามองเห็นอีกครั้งหนึ่งจ้ะ
ฮะ อะไรนะนี่ป้าจะมารักษาโรคตาบอดด้วยเงินห้าบาทอย่างนั้นเหรอ
อ้าว ไม่ได้หรอกเหรอ
เออก็ไม่ได้นะสิป้าป้ารู้หรือเปล่าว่าแค่ค่าผ่าตัดตาป้าก็เป็นแสนแล้วบางคนก็เป็นล้านนะป้าเรานี่อะไรอ่ะป้าคิดว่าอีเงินห้าบาทของป้าจะทำให้ป้ากลับมามองเห็นได้อีกครั้งอย่างนั้นเหรอ ป้าฝันไปหรือเปล่าอ่ะ
เอิญ หยุดพูดกับป้าแบบนั้นเดี๋ยวนี้เลยนะ ป้าครับ ค่าผ่าตัดรักษาตาน่ะมันแพงมากนะครับป้า นี่ ป้าไม่มีใครเลยเหรอครับ
ป้าไม่มีญาติหรอก พอป้าตาบอด ลูกหลานป้ามันก็ทิ้งป้าไปหมด ใครก็จะมาเลี้ยงคนตาบอดอย่างป้าล่ะ มันเป็นภาระ
ป้าไม่มีใครเลยเหรอครับ
ใช่จ้ะ ป้าตัวคนเดียว ป้าก็ขายลอตเตอรี่ประทังชีวิตไปวันๆหนึ่งนั่นแหละ ป้าพอป้าได้ยินว่ามีหมอรักษาทุกโรคห้าบาท ป้าก็เลยอยากมารักษาตาดูนะจ๊ะ
ขอโทษนะป้าแต่พวกเราคงรักษาป้าไม่ได้หรอกเงินห้าบาทของป้ามันแลกไม่ได้กับค่าผ่าตัดตาเลยด้วยซ้ำอ่ะ
เอิญ
ป้าเข้าใจ มันก็จริงแหละ หมอที่ไหนเขาจะมารักษาคนตาบอดแค่เงินห้าบาท ป้าคงฝันไป ป้าขอโทษด้วยนะจ๊ะ ป้าไปละ
เดี๋ยวก่อนครับป้า ผมจะรักษาตาป้าให้เองครับ
จริงเหรอคะคุณหมอ เออ แต่ป้าไม่มีเงินหรอกนะคะคุณหมอ
ไม่เป็นไรหรอกครับป้า ผมเอาแค่ห้าบาทก็พอครับ
ไม่ได้นะนัทนัทเป็นบ้าไปแล้วเหรอ
พี่พูดจริงเอิญ
แล้วแล้วนัทจะเอาเงินจากไหนอะมาจ่ายค่าเครื่องมือค่ายาแล้วก็ค่ารักษาตาป้าแกอะ
พี่รับปากป้าแกแล้ว ไม่ว่ายังไงพี่ก็ต้องรักษาคำพูดตัวเอง ต่อให้พี่ต้องใช้เงินเก็บที่มีทั้งหมด เพื่อช่วยป้าให้กลับมามองเห็นอีกครั้งหนึ่ง พี่ก็จะทำเอิญ
ไม่มีหมอคนไหนอะเขาทำแบบที่นัททำอยู่ตอนนี้หรอกนะ นัททำแล้วนัทได้อะไรอะ นัทจะมาช่วยเหลือทุกคนบนโลกใบนี้ไม่ได้นะ
ใช่ พี่อาจจะช่วยเหลือทุกคนบนโลกไม่ได้ แต่มันก็ยังดีกว่าเราไม่ยื่นมือไปช่วยเหลือใครเลย ในตอนที่เราทำได้
เออระเบื่อที่นัทเป็นคนแบบนี้จริงๆเลยอะ
เอิญเอิญ คุณป้าลืมตาได้เลยนะครับ
ป้ากลัวจริงๆเลยคุณหมอ
ป้าไม่ต้องกลัวครับ ค่อยๆลืมตานะครับ นี่การผ่าตัดไม่ได้ผลเลยเนี่ย ผมขอโทษนะครับป้า ที่ผมช่วยอะไรป้าไม่ได้เลยครับ
เห็นไหมเออนะบอกนัดแล้วไม่น่าเสียเวลารักษาเลยอะหมดค่ารักษาไปไม่รู้เท่าไหร่เสียดายเงินเลยจริงๆอะนัด
ใครบอกล่ะ ป้าเห็นหน้าคุณหมอทั้งสองคนชัดแจ๋วเลย
จริงเหรอครับป้า
คุณหมอนัดเป็นไร
นัดนัดเป็นอะไรอะ นัดนี่นี่นัดเป็นอะไรหรือเปล่าอ่ะเอิญเห็นนัดเป็นแบบนี้มาพักใหญ่แล้วนะ
ไม่เป็นไรหรอก นัดคงแค่ กินข้าวไม่ตรงเวลานะ
นัดนัดอย่ามาโกหกเอิญเลยนะเอิญรู้ว่าอาการแบบนี้มันผิดปกตินัดบอกความจริงเอิญมาดีกว่า
ก็ได้เอิญ นัดบอกเอิญก็ได้ จริงๆแล้ว นัดเป็น นี่ นี่เราเป็นเนื้องอกในสมองจริงๆเหรอวะเนี่ย
ฮะอะไรนะนี่นี่นัดเป็นเนื้องอกในสมองเหรอ อืมไม่เป็นไรนะนัด โรคนี้อ่ะมันรักษาหายได้ถึงค่ารักษาพยาบาลมันจะแพงหน่อยอ่ะแต่นัดพอจะมีเงินเก็บอยู่ใช่ไหม
เอ่อ เงินเก็บของนัด นัดเอาไปรักษาตาให้ปานงหมดแล้วอะ
อะไรนะนัด นัดโง่หรือเปล่าเนี่ย นัดเอาเงินเก็บไปรักษาคนไข้จนหมดอ่ะแล้วพอตัวเองป่วยกลับไม่มีเงินรักษาทำไมนัดโง่แบบนี้เนี่ย
นัดขอโทษ
แล้วนัดอย่าคิดนะว่าจะมาเป็นภาระให้เอิญดูแลฝันไปเถอะ เป็นยังไงล่ะ ผลของการทำความดีของนัดมันตอบแทนนัดแบบนี้ไงน่าสมเพชจริงๆอะ
หมอเป็นอะไรหรือเปล่าคะ
ไม่เป็นไรหรอกครับ มันแค่ปวดหัวนิดหน่อยฮะกินยาเดี๋ยวก็หาย
อ้าวเหรอ เมื่อกี้ป้าเห็นแฟนคุณหมอเดินออกไป ทะเลาะกันเรื่องป้าหรือเปล่า
เปล่าหรอกครับป้า ไม่เกี่ยวกับป้าหรอกครับ คือ เขาก็แค่ไม่อยากอยู่กับผมอีกต่อไปแล้วอะฮะ <laughs> ทำไมป้ายังไม่กลับอีกครับเนี่ย
ป้าจะกลับได้ยังไงป้ายังไม่ได้ตอบแทนคุณหมอเลย
ไม่เป็นไรหรอกครับป้า
ไม่ได้หรอกป้ารู้นะ ว่าคุณหมอน่ะเอาเงินตัวเองอ่ะมาช่วยค่าผ่าตัดป้าจนหมด และถ้าชาติเนี้ยป้าไม่ได้ตอบแทนบุญคุณคุณหมอน่ะป้าคงตายตาไม่หลับ อ่ะ ลอตเตอรี่แผงนี้ป้ายกให้คุณหมอ เป็นค่ารักษาตา เพื่อบุญกุศลที่คุณหมอทำจะช่วยให้คุณหมอโชคดีบ้าง
นั่นยิงไม่ได้ใหญ่เลยครับ นี่เครื่องมือหากินป้านะครับ ผมรับไว้ไม่ได้หรอกครับ
รับไว้เถอะคุณหมอ
ไม่ครับป้า ถ้าป้าอยากจ่ายค่ารักษา ผมเอาแค่ห้าบาทพอครับป้า
โธ่คุณหมอ
เอิญ เอิญมาได้ไง
ก็เดินเข้ามาสิ ก็แค่จะแวะมาดูเฉยๆว่านัดยังสบายดีอยู่หรือเปล่า แต่ก็เห็นแล้วแหละว่าสภาพนัดตอนนี้อ่ะมันเป็นยังไง
ถ้าเอิญจะมาพูดแค่เนี้ย นัดว่าเอิญกลับไปดีกว่านะ
ไหนล่ะที่เขาบอกว่าทำดีแล้วได้ดี ฉันไม่เห็นมันจะเป็นจริงอย่างที่เขาพูดเลยอ่ะ เนี่ยเหรอคนดี ต้องตกอยู่ในสภาพแบบนี้เหรอ
เอิญจะพูดให้มันได้อะไรขึ้นมา
ก็พูดให้นัดอยู่ในโลกของความเป็นจริงไงล่ะ ความดีอ่ะมันกินไม่อิ่มท้องหรอกนะ ถ้าการเป็นคนดีเราต้องตกอยู่ในสภาพแบบนี้อ่ะ ฉันขอเป็นคนที่เห็นแก่ตัวดีกว่า
เออ มันก็จริงอย่างที่เอิญพูดเนาะ นี่เหรอวะ ผลตอบแทนของการเป็นคนดี นี่เหรอวะ เฮ้ย ทำไม อยู่ๆมีเงินเข้าตั้งสี่ล้านอ่ะ มาจากไหนอ่ะ
จากป้าเอง
เออ ป้า หมายความว่าไงครับ
ป้าเป็นคนฝากเงินสี่ล้านเข้าบัญชีหมอเอง
อะไรนะครับป้า แล้ว ป้าไปเอาเงินตั้งสี่ล้านมาจากไหนครับ
ก็ลอตเตอรี่แผงนั้นไงที่ป้าให้หมอและหมอไม่รับป้าก็เลยซื้อเอาไว้เองป้ากะว่าถ้าถูกป้าจะได้เอามาใช้หนี้หมอแต่ป้าก็ไม่คิดไม่ฝันว่าป้าจะถูกรางวัลที่หนึ่งสองใบ
นี่ ป้า ป้าถูกลอตเตอรี่ตั้งสิบสองล้านเลยเหรอครับ
ใช่ ป้าก็เลยแบ่งให้หมอสี่ล้าน
ป้าคิดอะไรอยู่ครับ ป้าเอาเงินมาให้ผมตั้งสี่ล้านเนี่ยนะ แล้ว ป้าเอาเลขบัญชีผมมาจากไหนครับ
นี่หมอนัด ใช้เงินเก็บตัวเองรักษาป้าจนหมดเลยเหรอเนี่ย สักวันหนึ่ง ป้าต้องตอบแทนบุญคุณหมอนัดให้ได้
ถึงยังไงเงินนี่มันก็มากเกินไปอยู่ดีครับ ผมรับไว้ไม่ได้หรอกครับป้า
รับไว้เถอะนะหมอ เอาไว้รักษาตัวเอง แล้วก็เอาไปรักษาคนอื่นๆ อย่างที่หมอเคยทำไงล่ะ เงินมันต้องเยอะ ป้าใช้ไม่หมดหรอก สู้บริจาคคลินิกดีกว่า หมอจะได้เอาไปซื้อยา ซื้ออุปกรณ์การแพทย์ แล้วเอามารักษาคนจนๆไงล่ะ
ป้าครับ ผม ขอบคุณป้ามากๆเลยนะครับ
ขอบคุณตัวเองเถอะที่หมอได้ช่วยคนจนๆไว้ ผลบุญก็เลยได้ตอบแทนไงล่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่คลินิกหมอ ห้า บาทนะคะ และนี่ก็คือโฉมหน้าคุณหมอนัทผู้ใจดีของเราค่ะ ซึ่งล่าสุดนะคะ คุณหมอนะคะได้รักษาคุณยายตาบอดท่านหนึ่งนะคะ จนกลับมามองเห็นได้ พูดแล้วก็ดีใจแทนคุณยายจริงๆเลยค่ะ คุณหมอคะ คุณหมอมีอะไรจะพูดกับคนดูหน่อยไหมคะ มีคนถามเข้ามาเยอะเลยค่ะ ว่าทำไมคุณหมอถึงมาเปิดคลินิกหมอ ห้า บาทนี้อะคะ
ครับ หลายคนคงสงสัยครับว่าหมอคิดค่ารักษาแค่ห้าบาทเนี่ย หมออยู่ได้ยังไง บอกตามตรงเลยนะครับว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย เพราะว่าการรักษาคนไข้เนี่ยมีค่าใช้จ่าย แต่จะให้ทำไงได้ล่ะครับ ในเมื่อคนไข้บางรายเขาไม่มีกำลังที่จะจ่าย แล้วก็เข้าไม่ถึงสวัสดิการการแพทย์นะครับ หมอก็เลยต้องยื่นมือเข้าไปช่วย
แล้วคุณหมอได้อะไรจากการทำสิ่งนี้คะ
ก็หลายคนก็คงคิดว่าหมอบ้าเหมือนกันนะครับ ที่ทำอะไรแบบนี้ แต่หมอคิดว่าสิ่งที่ได้กลับมาเนี่ยมันมากกว่าความสุขอีกนะครับ เพราะว่าการได้ช่วยชีวิตคนเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่มาก บางทีเราก็ต้องยอมเป็นคนบ้านะครับ เพื่อที่จะทำอะไรที่มันยิ่งใหญ่มากๆกว่าคนอื่นไงครับ
โหยพูดขนาดนี้แล้วเอาใจไปเลยค่ะคุณหมอ และสำหรับใครนะคะ ที่อยากจะบริจาคสมทบทุนในการรักษาผู้ป่วยซื้ออุปกรณ์การแพทย์และค่ายานะคะ ก็สามารถเข้ามาบริจาคได้ที่คลินิกหมอ ห้า บาทค่ะ หรือถ้าใครไม่สะดวกนะคะ สามารถโอนเข้าบัญชีที่แปะหน้าเพจของหมอ ห้า บาทได้เลยค่ะ งั้นวันนี้ดิฉันต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
สวัสดีครับ เอิญ เอิญมาทำอะไรที่นี่อะ
เออคือว่าเอิญจะมาขอโอกาสกลับมาทำงานที่นี่อีกครั้งอะค่ะ
เอ่อคุณหมอนัทคะ งั้นดิฉันขอตัวกลับก่อนนะคะ
ครับ ขอบคุณมากนะครับ หมายความว่าไงอะเอิญ ที่จะมาขอโอกาส
เอิญโดนไล่ออกจากคลินิกที่เอิญทำงานอยู่อะ
จริงเหรอเอิญ แล้วเอิญเป็นไงบ้าง
เออคือเอิญไปทะเลาะกับคนไข้แล้วก็เลยโดนร้องเรียนหมอเจ้าของคลินิกเขาก็เลยไล่เอิญออกอะ
เอิญก็เลยต้องกลับมาที่นี่ ใช่ไหม ขอโทษด้วยนะเอิญ แต่นัดคงรับเอิญกลับมาทำงานที่นี่ไม่ได้
ทำไมล่ะหรือว่าเอิญเคยพูดดูถูกนัดไว้เอิญขอโทษนะเอิญรู้ว่าเอิญทำไม่ถูกอะแต่ว่าตอนนี้เอิญคิดได้แล้วจริงๆนะนัด
เรื่องที่เอิญเคยพูดไม่ดีกับนัทเนี่ย นัทอโหสิให้ แต่ที่นัดรับเอิญเข้ามาทำงานไม่ได้ก็เพราะว่า นัดมีผู้ช่วยใหม่แล้ว
มีแล้วก็มีเพิ่มได้อีกไม่ใช่หรอ
ขอโทษด้วยนะเอิญ แต่ว่า นัดอยากทำงานกับคนที่มีอุดมการณ์เดียวกัน ถ้าเอิญยังมองว่าการช่วยเหลือคนอื่นมันเป็นเรื่องที่โง่ เราก็คงร่วมงานกันไม่ได้ อีกอย่างหนึ่ง ป้านง แกเป็นคนสำคัญของคลินิก แล้วก็เป็นคนสำคัญของชีวิตนัดด้วย เพราะว่า ป้านงได้ช่วยชีวิตนัดไว้ ถ้าเอิญไม่มีอะไรแล้ว ก็เชิญได้เลยนะ เพราะว่า นัดมีงานทำต่ออีกเยอะเลย
เออ ไปก็ได้วะ
เดี๋ยวไปเอาคนไข้รายใหม่เข้ามาเลยก็ได้นะ ครับ ขอบคุณมากครับ